ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูมื้อค่ำนะคะ คุณครูกุ๊กจะพาทำยำหมึกสายนะคะหมึกสายจากสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ ครัวพวกเราลืมนะคะ ดูนะคะ มีอุปกรณ์มีอะไรบ้าง เครื่องเคียงเขามีอะไรนะคะ มีหมึกสายค่ะ หมึกสายจากสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กกิโลละสองร้อยบาทค่ะ มีหอมแขกค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง มะนาว ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำยำจะกินยำนะคะ ตรงนี้อยู่ในที่ที่ขวดละแปดสิบห้าบาทนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เอาปลาหมึกลงไปนะคะ มาปลาหมึกตรงนี้คือครึ่งกิโลนะคะ ตัดความนี่ของเขานะคะ ตัดความเป็นทะเลของเขาโดยการใส่มะนาวลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวให้เขา น้ำยำค่ะ เขย่าก่อนนะ ให้เขย่าก่อนนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ เห็นไหมคะ สะดวกสบายไม่ต้องไปหาพริก หาน้ำตาล หาน้ำปลานะคะ เขย่า เทลงไปเลยค่ะ คนค่ะ คนเข้าไปเลย คนให้ทั่วนะคะ คนให้เข้ากันเลย นี่ค่ะ เนื้อเด้งๆเลยนะคะ หมึกสายนะคะ ขอบคุณน้องมุกคนสวยนะคะ ที่ส่งปลาหมึกสวยๆมาให้ครูกุ๊กได้ทำแล้วก็ให้ชาวอำเภอกุชินารายของเรานะคะ ได้ชิมปลาหมึกสดๆ ปลาหมึกเด้งๆเลยนะคะ ใส่ค่ะ ใส่หอมแขกลงไป ใส่ผักชีฝรั่งลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนการเสร็จพิธีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาของเขาสีสันสดสวยน่าทานมากเลยนะคะ ความเด่นของเขาอยู่ที่ปลาหมึกสายนะคะ เขาจะเด้งแล้วก็หนวดเขานี่จะอร่อยมากเลยนะ ขอบอกค่ะ ชิมค่ะ ชิม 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 ดู ดูนะ ดู อืม อืม นะคะ ปลาหมึกสดมากเลยขอบอก จานนี้นะคะ แค่ใช้หมึกสายครึ่งกิโลเห็นไหมคะ คุณจะภูมิใจว่าคุณคือมืออาชีพนะคะ มืออาชีพเลยนะคะ น้ำยำขวดเดียวทำให้เรามีความภาคภูมิใจเลยนะคะ เกิดความภาคภูมิใจฝีมือเรามีรสเด็ดอย่างเงี้ยอร่อยด้วย นี่คือหมึกสาย ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ ครึ่งกิโล เขาบอกว่าเด็ดมากค่ะ กับน้ำยำจะกินยำนะคะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ